ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทนฮากมีสะดุ้ง เซอร์จิมไม่ปลื้มฟอร์มแมนยูโดนเบรนท์ฟอร์ดกดแทบจมมิด เซอร์จิมแรดคลิฟผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ประทับใจกับฟอร์มและสไตล์การเล่นของทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ออกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟสื่อของเมืองผู้ดี นัดดังกล่าวเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสทำประตูมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้งต่างกับแมนเต็ดที่ได้ยิงเพียง สิบเอ็ด หน ซึ่งนั่นทำให้หลายคนมองว่าที่จริงแล้วทีมของกุนซือโทมัสแฟรงค์สมควรเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ ทางนี้เดอะเทเลกราฟระบุว่าแรดคลิฟได้ชมเกมกับเบรนท์ฟอร์ดด้วย และมองว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่จะส่งผลดีกับทีมในระยะยาวได้ อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวก็ไม่ได้บอกว่าฟอร์มในเกมล่าสุด มันทำให้มหาเศรษฐีชาวอังกฤษคิดที่ปลดเอริค เทน ฮากพ้นจากการเป็นผู้จัดการทีมหรือไม่ เดอะเทเลกราฟบอกได้ว่านี่นับเป็นเกมที่สองในฤดูกาลนี้ที่แรดคลิฟไม่ปลื้มกับฟอร์มของแมนยูไนเต็ด โดยนัดแรกคือวันที่พวกเขาแพ้ฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง คารังโอลด์แทฟฟอร์ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เนฟขนลุกฟอร์มผีเจ้าพึ่งกากเกินทน แกรี่เนวิลกูรูคนดังยอมรับเป็นห่วงจริงๆกับผลงานต่ำเตี้ยเรี่ยดินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงทำผลงานสุดช็อกโดนเจ้าถิ่นบุกแหลกใส่แต่มาได้ประตูนำจากเมสันเมาท์ในนาทีที่ เก้าสิบหก ทว่าเป็นคริสโตเฟอร์อาเยอร์มาตีเสมอให้เจ้าถิ่นแบ่งแต้มกันไป เนวิลกล่าวว่าผมดูพวกเขาเมื่อคืนก่อนแล้วแทบไม่อยากเชื่อจริงๆว่าผมดูอะไรอยู่ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะไล่กดดันใส่ท็อตแนมและวิลล่าได้บ้างในการลุ้นพื้นที่ เอาจริงๆการเล่นได้ห่วยแบบนั้นมันยากลำบากมากนะ พูดตามตรงคุณก็ทราบดีอยู่แล้ว ผมไม่คิดเลยสักครั้งในเกมนี้ บางทีอาจตั้งแต่นาทีแรกว่าพวกเขาทำอะไรได้ดีบ้าง นี่คือฟอร์มการเล่นที่น่าเกลียดมาก จนถึงตอนที่เมสันเมาท์ยิงประตูได้ ผมคิดว่าเราอาจต้องเริ่มอ้อนวอนให้เบรนท์ฟอร์ดได้สองแต้มกลับคืนมา มันคือการขโมยอย่างแท้จริง แต่จากนั้นเบรนท์ฟอร์ดก็ยิงได้ ผมอธิบายฟอร์มการเล่นไม่ถูกเลยจริงๆ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาได้อย่างไร น่ากังวลจริงๆที่คุณลงไปเล่นในระดับต่ำเตี้ยแบบนี้ ในวงการฟุตบอลคุณทราบดีว่าคุณสามารถเล่นแย่ได้ คุณรู้ว่าบางครั้งก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ถูกต้องนัก สมคบคิด สื่อเชื่อแข้งแมนยูรวมหัวยื่นเก้าอี้ให้แกเรต เซาเกต มาร์โกบิดนักข่าวสายแมนเต็ดออกโรงกล่าวอ้างว่านักเตะผีแดง รวมหัวกันวางแผนเลื่อยขาเก้าอี้เอริค เทน ฮาก ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพื่อเปิดทางสะดวกให้แกเรต เซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษ ย้ายมารับตำแหน่งแทนในซีซั่นหน้า แมนยูไนเต็ดกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายอีกครั้งในเกมออกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง ชนิดที่โดนเจ้าบ้านล่อเป้าส่องยิงประตูเป็นชุด ทั้งๆที่ก่อนเบรกเกมทีมชาติ พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านสร้างผลงานชิ้นโบแดงเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบ แปด ทีมถ้วย เอฟ เอ คัพด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ขณะเดียวกันแม้จะมีชัยในเกมแดงเดือดแต่อนาคตของเทนฮากยังถูกมองว่ามินเมเนื่องจากเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมผีแดงไม่เชื่อว่านายใหญ่ดัตคือคนที่ใช่ต่อการพาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ อีกทั้งสโมสรสอบพลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า ด้วยเหตุนี้ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดจึงถูกลือกับเซาเกตอย่างหนัก โดยเฉพาะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับแดนแอชเวิร์ธที่น่าจะเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของแมนเต็ดในอีกไม่นาน กระทั่งหลังเกมที่ จี Tech Community จบลง โกบิดยูทูบเบอร์ชาวอังกฤษซึ่งเปิดช่อง The United Stand ในฐานะแฟนพันธุ์แท้ของสโมสร เป็นอีกรายที่เชื่อว่าขุนพลเรดเดวิลรวมหัวกันขับไล่เทนฮากเพื่อหวังให้สโมสรดึงเซาเกตมาคุมทีมแทน ฟอร์มของทีมในเกมนี้เป็นผลมาจากนักเตะพระไปเล่นให้ทีมชาติ พวกเขาคุยกับเซาเกตและพวกเขาต้องการความเปลี่ยนแปลง โกบิดระบุ พวกเขาต้องการให้ผู้จัดการทีมพ้นไปจากทีมเลยในวันนี้ พวกเขาทำอย่างนั้น อี ที เอช จอยทีมงานผีร่วมกิจกรรมละศีลอดของสโมสร เอริค เทนฮาก เทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าร่วมรับประทานมื้ออิฟตาร์ หรือละศีลอดที่จัดขึ้นเพื่อนักเตะและทีมงานชาวมุสลิมของสโมสร เทนฮากเพิ่งพาทีมปีศาจแดงบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้คะแนนห่างไกลจากการลุ้นตัวแชมเปี้ยนลีกมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามล่าสุดเฮดโค้ชชาวดัตช์ร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นของสโมสร โดยมีภาพที่เจ้าตัวแฮนด์เช็คกับผู้คนมากมายที่กำลังรอละศีลอด สื่อเผยคำพูดของเทนฮากที่พูดร่วมกับผู้ร่วมกิจกรรมด้วยว่าทานอาหารให้อร่อยนะ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอาหารมื้อนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเกมนัดล่าสุดที่สนาม จี Tech Community สำหรับอิฟตาร์เป็นการรับประทานอาหารเพื่อละศีลอดหลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ที่ชาวมุสลิมถือปฏิบัติทุกวันในช่วงรอมฎอน แมนยูไนเต็ดมีพนักงานที่เป็นชาวมุสลิมจำนวนมาก รวมถึงนักเตะในทีมชุดใหญ่อย่างอามัดเดียโลและโซฟิยานอัมราบัต สำหรับแมนยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเชลซีกลางสัปดาห์นี้เพื่อหวังทำแต้มไล่จี้ท็อปโฟร์พวกเขาโดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการโดนเบรนท์ฟอร์ดหาโอกาสยิงใส่ และสถิติเผยออกมาว่าพวกเขาโดนคู่แข่งกระหน่ำยิงถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ครั้งจาก สิบสอง เกมหลังสุด ปริศนาธรรม อังเก้ตอบชัดโอกาสแมนยูซิลท็อปโฟร์ได้หรือไม่ อังเก้ปอสเทโคกลูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอบชัดเจนเกี่ยวกับโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีลุ้นเพื่อคว้าอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ สำหรับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ลีกตอนนี้เหลือแค่ม้าสามตัวนั่นก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะเดียวกันในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ลุ้นสนุกเช่นกัน โดยตอนนี้น่าจะเหลือแค่อันดับสี่เท่านั้น ซึ่งเป็นการชิงชัยกันระหว่างแอสตันวิลล่าสเปอร์และแมนยูไนเต็ด ตอนนี้วิลล่ารั้งอยู่อันดับสี่มีห้าสิบเก้าคะแนน ตามด้วยไก่เดือทองมีห้าสิบหกแต้ม และทัพปีศาจแดงมีสี่สิบแปดคะแนน แน่นอนว่าจากสถานการณ์เวลานี้แมนยูค่อนข้างจะเจองานยากที่จะทำแต้มแซงทั้งสองทีมเพื่อยึดท็อปโฟร์ จากคำถามของสื่อว่าเกี่ยวกับโอกาสของแมนยูที่จะแซงทั้งสเปอร์และวิลล่านั้นปอสเตโคกลูกล่าวว่า คุณยังมองว่าแมนยูไนเต็ดมีลุ้นอยู่อีกเหรอ ความห่างมันเยอะมาก ห่างสเปอร์แปดคะแนนและห่างวิลล่าสิบเอ็ดคะแนน และพวกเขายังขาดความคงเส้นคงวาด้วย คุณมองว่าเรายังท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมล่ะ ไม่เลยใช่ไหม อืม แมนซิตี้มีคะแนนนำเราอยู่แปดแต้ม ปอสเตโคกลูแสดงความเห็นแบบทิ้งปริศนาธรรม ทั้งนี้ไม่มีใครทราบเหตุผลที่ปอสเตโคกลูเปรียบเทียบสเปอร์กับแมนซิตี้ แต่ดูเหมือนว่าการพูดแบบนี้เป็นการยืนยันว่าทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากไม่ดีพอที่จะจบอันดับท็อปโฟร์ แมนยูมาสี่อันโตนี่นำขบวน สิบแข้งค่าตัวประเมินลดเยอะสุด เดิมหมุนยืนหนึ่งพาสี่นักเตะแมนเต็ดติดโผเปิดชื่อสิบแข้งค่าตัวตกมากสุดในช่วงไม่ถึงหนึ่งปี อันโตนี่ปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะที่มีค่าตัวประเมินลดลงมากสุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ดาวเตะบราซิเลียนมีค่าตัวประเมินเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรแต่เวลานี้หล่นมาเหลือแค่ ยี่สิบแปด ล้านยูโรหรือลดลงถึง สามสิบสอง ล้านยูโรเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีนักเตะแมนเต็ดอีกสามรายที่ติดอยู่ในสิบอันดับแรกได้แก่มาร์คัส แรชฟอร์ด เมสัน เมาท์และเจดอน ซานโชที่เวลานี้โดนส่งไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งาน สิบ อันดับนักเตะค่าตัวประเมินลดลงมากสุดเมื่อเทียบกับซัมเมอร์ที่แล้ว หนึ่ง อันโตนี่จากแมนยูไนเต็ดค่าตัวประเมินปัจจุบัน ยี่สิบแปด ล้านยูโรลดลง สามสิบสอง ล้านยูโร สอง ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กจากสเปอร์ค่าตัวประเมินปัจจุบัน ยี่สิบ ล้านยูโรลดลง ยี่สิบห้า ล้านยูโร สาม เวสลีย์ โฟฟาน่าจากเชลซีค่าตัวประเมินปัจจุบัน สามสิบสอง ล้านยูโรลดลง ยี่สิบสาม ล้านยูโร สี่ เปดี้จากบาร์เซโลนาค่าตัวประเมินปัจจุบัน แปดสิบ ล้านยูโรลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร ห้า มาคัส แรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดค่าตัวประเมินปัจจุบัน หกสิบ ล้านยูโรลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร หก รองดาวโกโลมัวนี่จากเปียเช ค่าตัวประเมินปัจจุบัน หกสิบ ล้านยูโร ลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร เจ็ด เมสัน เมาท์จากแมนเต็ดค่าตัวประเมินปัจจุบัน สี่สิบ ล้านยูโร ลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร แปด ชอกันเซโลจากบาร์เซโลนายืมแมนซิตี้ค่าตัวประเมินปัจจุบัน สามสิบ ล้านยูโร ลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร เก้า ชอเฟลิกบาร์เซโลนายืมแอตเลติโกมาดริดค่าตัวประเมินปัจจุบัน สามสิบ ล้านยูโร ลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร สิบ เจดอน ซานโช ดอร์ทมุนด์ยืมแมนยูไนเต็ดค่าตัวประเมินปัจจุบัน ยี่สิบห้า ล้านยูโร ลดลง ยี่สิบ ล้านยูโร หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ